อ่ะมาต่อกันที่บันเทิงจีนกันบ้างดีกว่านะคะมีข่าวออกมาค่ะเฝิงเส้าเฟิงนั่นเองนะคะล่าสุดทำเอาแฟนๆตกใจหลังจากที่เขานั้นออกมาปรากฏตัวต่อหน้าสื่อนะคะซูบลงไปหลายโลเลยทีเดียวค่ะ อย่างที่แจ้งกันไปก่อนหน้านี้นะคะว่าเฝิงเส้าเฟิงค่ะกับจ้าวลี่อิงนะคะสองพระนางคนดังแห่งวงการบันเทิงจีนนั้นแจ้งข่าวเตียงหักรักร้างกันไปนะคะเมื่อช่วงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาปิดฉากชีวิตคู่กว่าสองปีมีทายาทด้วยกันหนึ่งคนลงไปอย่างปัจจุบันทันด่วนค่ะ ถึงแม้ว่าทั้งคู่นะคะจะมีแถลงว่าเป็นการตัดสินใจจากกันด้วยดีแล้วก็ยังเป็นผู้ปกครองดูแลลูกๆร่วมกันแต่จากการปรากฏตัวร่วมแถลงข่าวซีรีส์เรื่องใหม่นะคะของฝ่ายชายวัย สี่สิบสอง ปีล่าสุดนี้ซึ่งก็ถือว่าเป็นการปรากฏตัวออกสื่อครั้งแรกนะคะนับตั้งแต่แจ้งข่าวหย่าร้างออกมาชาวเน็ตเนี่ยต่างตกใจเลยค่ะถึงกับสภาพที่ค่อนข้างจะซูบนะคะแล้วก็ทรุดโทรมของเขาหลายคนเนี่ยบอกว่าเฝิงเส้าเฟิงค่ะเหมือนอายุมากขึ้นอีกสิบปีทั้งที่เพิ่งแจ้งข่าวหย่ามาได้เพียงแค่สองเดือนเท่านั้นตรงข้ามกับฝ่ายหญิงนะคะอดีตภรรยารุ่นน้องวัยสามสิบสามปีที่ดูเหมือนว่าปรากฏตัวเมื่อไหร่เนี่ยก็ยังสวยออร่าพุ่งไม่เปลี่ยนเป็นที่มาให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาไม่น้อยนะคะว่าเป็นเพราะว่าเธอรอเวลาที่จะกลับมาโสดอยู่หรือเปล่า อย่างที่ก่อนหน้านี้นะคะเฝิงเส้าเฟิงนั้นเคยให้สัมภาษณ์ว่าตัวเขารู้สึกเหมือนว่าจ้าวลี่อิงนะคะยอมแต่งงานด้วยเพราะว่าเกิดตั้งท้องขึ้นมาถึงแม้ว่าจะมีอีกหลายเสียงช่วยแก้ต่างให้นะคะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเขาเป็นนางเอกทำให้ทุกครั้งที่ต้องปรากฏตัวเธอก็ต้องรักษารูปลักษณ์นะคะลุคของตัวเองให้ดูดีดูสวยอยู่เสมอค่ะ
ทางนี้นะครับ Zhao Liying กับเฝิงเส้าเฟิงนะฮะก็พบรักกันจากกองถ่ายหนังไซอิ๋วสามเมื่อปี สองพันสิบแปด ครับก่อนที่จะมีข่าวแต่งงานในเดือนตุลาคมปีเดียวกันหรือเพียงเดือนเดียวหลังจากที่ฝ่ายหญิงเนี่ยถูกเก็บภาพเหมือนกำลังตั้งท้องอยู่โดยหลังข่าวการเลิกราเนี่ยสื่อจีนก็ได้วิเคราะห์ถึงสาเหตุที่ทำให้ทั้งคู่แตกหักครับว่าอาจจะเป็นเพราะทัศนคติและก็แนวทางการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันมากจนเกินไป เนื่องจากเฝิงเส้าเฟิงครับมาจากครอบครัวที่ร่ำรวยแต่เลือกมาทำงานในวงการด้วยความชื่นชอบส่วนตัวในขณะที่ Zhao Liying นะครับมาจากพื้นเพที่ยากจนเธอจึงต้องดิ้นรนมากกว่าและเมื่อได้เข้าสู่วงการบันเทิงจึงทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้หน้าที่การงานรุ่งโรจน์
ตอนนี้บันเทิงจีนก็มีข่าวรักร้าวเตียงหักกันหลายคู่นะคะใช่อย่างคู่ต้าเอสหรือว่าซันชายนี่ก็มีข่าวออกมาเมื่อไม่นานมานี้
หลายคู่เลยอืม ว่าจะฟ้องหย่าเนาะอืม
ใช่แล้วนะคะแต่ยังไม่มีบทสรุปก็ต้องตามดูกันต่อไปนะคะ
ใช่นะครับ